สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่อง The Triplets of Belleville กันนะครับ หนังว่าด้วยเรื่องราวของคุณยายซูซาน หญิงชราผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังน้อยแถบชานเมืองอันแสนห่างไกลจากผู้คนที่พลุกพล่าน อยู่กับหลานชายรูปร่างอวบอั่นที่มีชื่อว่าแชมปิยอง ที่ซึ่งสีหน้าและแววตาเต็มไปด้วยความหมองหม่นทนทุกข์ไร้ซึ่งความสุขในชีวิต อันเนื่องจากการที่พ่อแม่ของเขานั้นต้องมาด่วนจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ และด้วยเหตุนี้ คุณยายซูซานเธอจึงพยายามหากิจกรรมต่างๆมาให้หลานของเธอทำเพื่อหวังที่จะได้เห็นรอยยิ้มน้อยๆของหลานอันเป็นที่รักของเธออีกสักครั้ง แต่ไม่ว่าคุณยายซูซานจะพยายามสรรหาอะไรมาให้หลานของเธอ ก็ไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถเยียวยาสภาพจิตใจของหลานเธอให้ดีขึ้นได้เลยแม้แต่อย่างเดียว จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณยายซูซาบังเอิญได้ไปพบรูปถ่ายพ่อแม่ของหลานที่กำลังขี่จักรยานร่วมกันอย่างมีความสุข และสมุดภาพสะสมรูปนักปั่นจักรยานที่หลานของเธอนั้นได้แอบซุกซ่อนเอาไว้ เมื่อคุณยายซูซานเห็นแบบนั้นเข้า เธอจึงได้ตัดสินใจซื้อรถจักรยานให้กับหลานของเธอเป็นของขวัญ ซึ่งมันก็ได้นำพาใบหน้าเปื้อนยิ้มอันแสนสดใสให้กลับมาแต่งแต้มเติมเต็มอยู่บนใบหน้าของหลานเธออีกครั้ง วันเวลาล่วงเลยผ่านไป ทุกสิ่งล้วนแล้วแต่ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลามิอาจต้านทานต่อกระแสที่เปลี่ยนไปของโลกได้ เฉกเช่นเดียวกันกับบ้านหลังน้อยของคุณยายซูซานที่ณเวลานี้นั้นเอียงกระเท่เร่หลบให้กับทางรถไฟ รอบข้างเต็มไปด้วยบ้านคนและสิ่งปลูกสร้างมากมาย บวกกับบรรยากาศที่มืดสลัวน่าสะพรึงกลัวได้เข้ามาปกคลุม แตกต่างจากครั้งเมื่อในวันวานที่มีเพียงผืนหญ้าและทิวทัศน์ของแสงแดดยามเย็นที่ได้โอบกอดพวกเขาเอาไว้อย่างอบอุ่น และนับตั้งแต่วันที่แชมปิยองนั้นได้เริ่มปั่นจักรยานสองยายหลานก็ใช้เวลาหมกมุ่นทุ่มเทอยู่กับการฝึกฝนปั่นจักรยานเรื่อยมา จนกระทั่งแชมปิยองได้เติบใหญ่กลายเป็นชายหนุ่มที่มีใบหน้าอันแสนเศร้าสร้อย โดยมีจมูกและคางที่แหลม ลำตัวและขาบางลีบ รูปร่างผอมเกงแลดูอัปลักษณ์ไปทุกสัดส่วน ทว่าช่วงท่อนขากับน่องนั้นกลับปูดปนเต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อ เสมือนเป็นการจิกกัดเสียดสีมนุษย์ผู้ที่หมกมุ่นโหยหาไขว่คว้าในความสำเร็จ ทุ่มเททั้งกายและใจให้กับหน้าที่การงานอย่างหนักหน่วง จนเลิกให้ความสนใจในมุมมองด้านอื่นของชีวิต เสมือนเป็นดังผู้ที่รู้ลึกแต่โง่กว้าง บวกกับการหนุนนำของคุณยายซูซานที่คอยเป่านกหวีดเร่งเร้าไล่หลังพยายามผลักดันให้หลานชายพบเจอกับความสำเร็จในเส้นทางที่ฝัน เสมือนเป็นการสะท้อนให้เราเห็นถึงความทะเยอทะยานของคนรุ่นก่อน ที่ใช้การชี้นิ้วออกคำสั่งด้วยความเข้มงวดกวดขัน เต็มไปด้วยระเบียบแบบแผน โดยไร้ซึ่งอิสระเสรีใดๆในชีวิต เพื่อหวังที่อยากจะให้ลูกหลานของตนนั้นได้เติบใหญ่ได้ดีเป็นที่หนึ่ง ต่อมาแชมปิยองได้มีโอกาสลงสมัครเข้าร่วมการแข่งขันปั่นจักรยานในรายการหนึ่งที่ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับสูง และเป็นที่คาดหวังของเหล่าบรรดานักปั่นจากทั่วทุกสารทิศทว่าในระหว่างที่การแข่งกำลังดำเนินไปอยู่นั้นเอง เรื่องไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อมีเหล่ามาเฟียเข้ามาลักพาตัวแชมปิยองพร้อมกับผู้เข้าแข่งขันอีกสองคนไป และนำตัวพวกเขาไปยังเมืองเบลวิลเพื่อใช้เป็นแรงงานทาสในธุรกิจใต้ดินขององค์กร ซึ่งเมื่อคุณยายซูซานได้สืบทราบจนรู้ความจริงเข้า เธอก็ได้เช่าเรือลำน้อยพายไล่ตามร่องรอยของหลานชาย ข้ามน้ำข้ามทะเลฝ่าพายุคลั่งที่โหมกระหน่ำจนท้ายที่สุดเธอก็สามารถไล่ตามเรือเดินสมุทรของพวกมาเฟียได้ทัน ณ เมืองเบลวิลสถานที่ที่ล้วนเต็มไปด้วยผู้คนรูปร่างอ้วนฉุเฉกเช่นเดียวกันกับสัญลักษณ์ของเมืองที่เป็นรูปเทพีเสรีภาพอ้วนจ้ำม่ำชูไอศครีมไว้ในมือแทนคบเพลิง และอีกมือหนึ่งถือแฮมเบอร์เกอร์แทนแผ่นจารึกคำประกาศอิสรภาพ เสมือนเป็นการเสียดสีประเทศอเมริกาที่สามารถบริโภคกลืนกินได้ทุกสิ่งอย่าง แม้ว่าอาหารเหล่านั้นคุณค่าทางโภชนาการนั้นจะน้อยนิดก็ตาม ซึ่งทันทีที่คุณยายซูซานพร้อมกับสุนัขคู่กายได้มาถึงที่เมืองต่างถิ่นในวันแรก เธอต้องระเห็จไปอาศัยพักพิงอยู่ใต้สะพานที่เต็มไปด้วยกองขยะอันแสนโสโคร กและใช้ล้อจักรยานเก่าที่เธอเก็บได้แถวนั้นนำมาสร้างเป็นเสียงดนตรีเพื่อกลบเสียงอันเงียบสงัดในยามค่ำคืน ซึ่งในระหว่างที่คุณยายซูซานกำลังบรรเลงบทเพลงอยู่นั้นเอง โชคชะตาก็ได้นำพาให้เธอมาพบกับกลุ่มสามแฝดสาว ผู้ที่ซึ่งเคยเป็นนักร้องแนวสวิงแจ๊สที่เคยโด่งดังเมื่อในอดีตเข้ามาร่วมร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานภายในสลัมอันแสนโสมม สถานที่ที่ซึ่งเป็นรากฐานของมหานครอันยิ่งใหญ่ หลังจากนั้นเหล่าแฝดสาวก็ได้ให้การช่วยเหลือคุณยายซูซานโดยการชวนให้เธอไปพักอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของพวกเธอ ซึ่งในฉากฉากนี้เราจะเห็นได้ว่าก้อนอุจจาระในโถส้วมนั้น แลดูจะมีลักษณะคล้ายกับหัวของมิกกี้เมาส์เสมือนเป็นการล้อเลียนเสียดสีแอนตี้ดิสนีย์อย่างชัดเจน ต่อมาภายในอาหารค่ำมื้อนั้นเหล่าสามแฝดสาวก็ได้นำกบที่พวกเธอจับมาได้นำมาทำเป็นอาหารปรุงรสด้วยวิธีการต่างๆ นานา และนำมารับประทานกันอย่างอร่อยอร่อย เสมือนเป็นการสะท้อนให้เราเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของวัฏจักรวงจรชีวิตทั้งทางด้านรูปร่างลักษณะพฤติกรรม และการดำรงอยู่ โดยได้หยิบยกนำเอากบที่ซึ่งเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่มีความสามารถในการปรับตัวและเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนมาใช้ในการเปรียบเทียบกับสาวแก่เหล่านี้ที่ถูกชีวิตบดขยี้โขกสับนวดบดจนนิ่ม และต้องเผชิญกับชีวิตอันแสนตกต่ำปรับเปลี่ยนนำเอาข้าวของเครื่องใช้ต่างๆภายในบ้านมาบรรเลงเป็นเสียงเพลง ไม่หลงเหลืออะไรที่น่าพิสมัยนอกจากความทรงจำในอดีตอันแสนหอมหวาน ที่พวกเธอนั้นประสบความสำเร็จทางด้านอาชีพการงาน และโด่งดังเป็นอย่างมาก ต่อมา ในขณะที่คุณยายซูซานได้มีโอกาสติดสอยห้อยตามเหล่าสามแฝดสาว ไปทำการแสดงที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนั่นเองเจ้าบรูโน่สุนัขคู่กายของคุณยาย มันก็ได้บังเอิญไปได้กลิ่นของแชมปิญองที่ติดมากับผ้าเช็ดหน้าของหัวหน้าของเหล่ามาเฟียเข้า บวกกับหนังสือพิมพ์ที่เหล่าแฝดสาวนั้นได้นำมาใช้ประกอบการแสดงนั้น ได้ลงข่าวเกี่ยวกับการหายตัวไปของเหล่านักปั่นจักรยานที่มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังเอาไว้ จึงทำให้คุณยายซูซานสามารถประติดประต่อร้อยเรียงเบาะแสต่างๆที่พบเจอเข้าด้วยกัน จนสามารถรู้ได้ว่ามาเฟียกลุ่มนี้คือกลุ่มคนที่ได้ลักพาตัวหลานชายของเธอไป ซึ่งในฉากฉากนี้เราจะเห็นได้ว่าตัวหนังได้มีการออกแบบให้ร่างกายของบริกรนั้น สามารถโค้งคำนับเหล่าลูกค้าผู้มีอิทธิพลจนหัวแทบจะติดพื้น เสมือนเป็นการล้อเลียนถึงความนอบน้อมโอนอ่อนของพวกขี้ประจบสอพลอชอบเลียแข้งเลียขายกยอเชิดชูบุคคลผู้ที่มีอิทธิพลอยู่เหนือตน ในขณะที่เหล่าบริการของหัวหน้ามาเฟียนั้น มีตัวสี่เหลี่ยมแข็งทื่อตรงกันข้ามกับบริกรสื่อให้เห็นถึงว่าเป็นพวกไม่ยอมก้มหัวให้ใคร และมีหน้าที่คอยปกป้องเจ้านายเสมือนเป็นดั่งผนังกำแพงอันแข็งแกร่ง และสุดท้ายเจ้าพ่อมาเฟียตัวกระจิตริดที่เอาแต่ซบหน้าลงมาโต๊ะไม่เคยเงยหน้าลืมตา แต่มีอำนาจล้นฟ้า เพียงแค่กระดิกนิ้วก็มีไพร่พลพร้อมรับบัญชา หลังจากที่ทุกๆ อย่างเริ่มชัดเจนขึ้น คุณยายซูซานก็ได้แอบปลอมตัวเป็นคนตาบอด เพื่อไปสอดแนมยังรอบๆตึกที่ตั้งของเหล่ามาเฟีย และได้ขโมยเอาชุดของนายช่างที่ทำงานให้กับพวกมาเฟียมารื้อดู เพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติมทว่าภายในนั้นก็ไม่ได้มีสิ่งของอะไรอยู่มากมายนัก นอกจากรูปถ่ายตอนที่นายช่างไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์สวมหัวมิกกี้เมาส์แล้วถือป้ายที่เขียนว่า Sucker ที่ตัวหนังได้มีการใส่เพื่อเป็นการถ่มถุยดิสนีย์อีกครั้งหนึ่ง และแบบแปลนของเครื่องจักรอะไรบางอย่างที่ดูน่าสงสัย ตัดสลับมาในฝั่งของพวกมาเฟีย ที่กำลังเดินทางมารวมตัวกันด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง ภายในตึกที่มีรูปร่างเหมือนกับขวดเหล้าตั้งตระหง่าสูงเสียดฟ้าอยู่ใจกลางเมือง ราวกับจะเป็นการเสียดสีธุรกิจน้ำจันทร์ที่มักประสบความสำเร็จร่ำรวยโดดเด่นเฉิดฉายอยู่เคียงข้างกับยามราตรีมีอำนาจอิทธิพลเหนือใครและเกี่ยวดองกับบุคคลในโลกใต้ดินมากมาย และเหตุผลหลักในการลักพาตัวเหล่านักปั่นจักรยานมานั้น ก็เพื่อนำมาแข่งขันปั่นจักรยานมอบความบันเทิงให้แก่เหล่าผู้ทรงอำนาจได้เล่นพนันขันต่อกัน ซึ่งพวกเขาได้ใช้การฉายภูมิทัศน์ของท้องถนน และเครื่องปั่นจักรยานในร่ม มาให้เหล่านักปั่นได้ใช้จินตนาการขับเคลื่อนตนเองไปสู่เป้าหมายโดยมีปลายทางเป็นความสำเร็จทว่าถ้าหากนักปั่นคนไหนเกิดหมดเรี่ยวแรงยอมแพ้ลงไปเสียก่อนก็จะถูกเหล่ามาเฟียฆ่าทิ้งอย่างไร้ค่าเพราะด้วยความที่ทั้งสามคนนี้ล้วนแล้วแต่คือผู้พ่ายแพ้ในสนามจริงทำให้การแข่งขันในครั้งนี้เสมือนเป็นการพิสูจน์คุณค่าของตนเองในสนามลำลองว่าตนนั้นมีศักยภาพคู่ควรกับการได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จหรือไม่ต่อมาในคืนเดียวกันขณะที่เหล่ามาเฟียกำลังมัวเมาในฤทธิ์ของการพนันอยู่นั้นเองคุณยายซูซานและเหล่าสามแฝดสาวก็ได้แอบลักลอบเข้ามายังข้างในตึกของเหล่ามาเฟียได้สำเร็จและทำการปลอมตัวเป็นนายช่างเพื่อเข้าไปปลดน็อตยึดเครื่องปั่นจักรยานเพื่อช่วยแชมปิยองหลานของเธอออกมาทว่าสุดท้ายคุณยายซูซานก็ไม่อาจหลุดรอดสายตาของเหล่ามาเฟียไปได้ทำให้เหล่าสามแฝดสาวต้องรีบเข้ามาช่วยคุณยายซูซานที่กำลังตกที่นั่งลำบากซึ่งการที่พวกเธอนั้นได้เข้ามาสร้างความวุ่นวายในถิ่นของเหล่าผู้ทรงอำนาจนั้นก็อาจจะไม่ใช่การกระทำที่ฉลาดนักทว่าในระหว่างที่คุณยายซูซานและเหล่าสามแฝดสาวกำลังเข้าตาจนอยู่นั้นเองจู่ๆเครื่องปั่นจักรยานของแชมปิยองก็ได้ค่อยๆทะยานออกสู่ท้องถนนโลกแห่งความเป็นจริงราวกับจะเป็นการสะท้อนถึงการหลอมรวมกันระหว่างความฝันและความเป็นจริงที่คาบเกี่ยวดำเนินไปพร้อมๆกันจนเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งทั้งสองสิ่งก็ได้กลายเป็นสิ่งเดียวกันในระหว่างที่ทุกอย่างกำลังตกอยู่ในความวุ่นวายอยู่นั้นเองคุณยายซูซานก็ได้อาศัยจังหวะนี้ดับไฟตึกของพวกมาเฟียเพื่อเปิดโอกาสให้เหล่าสามแฝดสาวได้ใช้ระเบิดที่พวกเธอพกติดตัวมาโต้ตอบเหล่ามาเฟียกลับไปซึ่งเมื่อเหล่ามาเฟียเห็นแบบนั้นเข้าพวกบอดี้การ์ดก็ได้พากันวิ่งหนีตายเอาตัวรอดไปกันคนละทิศละทางเหลือทิ้งไว้แค่เพียงเหล่าหัวหน้ามาเฟียตัวน้อยที่สูญสิ้นอำนาจจนแทบจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เมื่อไร้ไพร่พลทำให้ท้ายที่สุดคุณยายซูซานและเหล่าสามแฝดสาวก็สามารถช่วยแชมปิยองออกมาได้สำเร็จแต่แน่นอนว่าการที่เหล่าสาวเฒ่าได้ไปกระตุกหนวดเสือแบบนั้นเข้ามันย่อมทำให้เหล่ามาเฟียไม่พอใจเป็นอย่างมากทางหัวหน้าใหญ่ของเหล่ามาเฟียเลยได้ทำการสั่งให้ลูกน้องของตนออกไล่ล่าพวกเธอในทันทีทว่าการไล่ล่าของพวกมาเฟียนั้นก็เป็นไปอย่างทุลักทุเลบางก็มีการขับชนกันเองเพียงเพราะคันหน้าหักโค้งไม่ทันเสมือนเป็นการสะท้อนให้เราเห็นถึงการใช้ชีวิตอยู่เยี่ยงผู้ตามที่ฝากชีวิตและอนาคตไว้กับผู้อื่นก้มหน้าก้มตาพึ่งพาติดตามตามหลังผู้อื่นโดยไร้ซึ่งวิสัยทัศน์จนสุดท้ายอนาคตของตนนั้นก็พังไม่เป็นท่าส่วนบางคันก็ชนสิ่งกีดขวางที่อยู่ๆก็โผล่ออกมาจากข้างทางเปรียบเสมือนอุปสรรคอันตรายเรื่องไม่คาดคิดมากมายที่พร้อมจะโผล่มาเซอร์ไพรส์เราได้ทุกเมื่อเชื่อวันซึ่งถ้าหากเราขับเคลื่อนชีวิตไปโดยไร้ซึ่งสติแล้วแล้วก็บทสุดท้ายก็คงจะมีแต่นำพาไปสู่ความสูญเสียและสุดท้ายบางคันก็เกิดพลิกคว่ำระหว่างขับรถไต่ขึ้นเนินเพียงเพราะคนด้านหลังหนักกว่ากระโปรงหน้าทำให้รถยกม้วนกลิ้งตัวตกลงมาไม่เป็นท่าเสมือนกับพวกที่มัวแต่ใช้กำลังของผู้อื่นส่วนตนนั้นนั่งสบายอยู่ด้านหลังรอรับผลประโยชน์อย่างเดียวจนสุดท้ายก็ไม่สามารถใช้ชีวิตไปต่อเองได้และแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุดซึ่งแตกต่างกับพวกของคุณยายซูซานที่ร่วมแรงร่วมใจแบ่งปันหน้าที่และรู้จักรับผิดชอบกับบทบาทที่ตัวเองได้รับมาโดยแฝดสาวคนแรกนั้นได้ช่วยเติมเต็มและปั่นจักรยานคันที่ว่างเพื่อให้เครื่องจักรมีกำลังมากพอที่จะสามารถขับเคลื่อนพาทุกๆคนให้ไปต่อได้ส่วนแฝดสาวอีกสองคนที่อยู่ทางซ้ายขวาของเครื่องจักรนั้นมีหน้าที่คอยปรับเปลี่ยนทิศทางหักโค้งเลี้ยวไปมาเพื่อให้ทุกคนสามารถรอดพ้นจากอุปสรรคและสุดท้ายคุณยายซูซานกับเจ้าหมาอ้วนบรูโน่ที่คอยขว้างปาสิ่งของต่างๆนานาใส่เหล่ามาเฟียเพื่อคอยสกัดพวกมันเอาไว้ จนทำให้ท้ายที่สุดเหล่าสาวเฒ่าก็สามารถหนีพวกมาเฟียพ้น และช่วยแชมปิยองออกมาได้สำเร็จ และปิดฉากการไล่ล่านี้ด้วยภาพของเมืองเบลวิลที่แลดูคล้ายกับโลโก้ปราสาทของสตูดิโอดิสนีย์โดยมีพลุสามสีเรียงน้ำเงินขาวแดง คล้ายกับลวดลายของธงชาติฝรั่งเศสที่ส่องสว่างอยู่เหนือเมือง อันเต็มไปด้วยผู้คนที่บูดเบี้ยวคดโกงและคอร์รัปชันมากมาย ประหนึ่งเป็นการจิกกัดประกาศชัยชนะเหนือเหล่าผู้มีอิทธิพลในวงการแอนิเมชัน หลังจากนั้นวันเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป แชมปิยองในตอนนี้ได้กลายเป็นชายแก่ที่นั่งจับเจ่าอยู่ในห้องโทนสีน้ำเงินอันแสนหมองหม่นสัมผัสเย็นเยือก โดดเดี่ยวอ้างว้าง ยืนหยัดรอความตายอยู่เพียงลำพัง โดยมีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ นานาที่เป็นสิ่งรำลึกเหตุการณ์ที่ผ่านมาในชีวิต และหวนรำลึกนึกถึงอดีตความทรงจำของตน ที่กำลังฉายผ่านโทรทัศน์อันมีสีสันสดใสมากกว่าปัจจุบัน และหนังเรื่อง The Triplets of Belleville ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หนังเรื่อง The Triplets of Belleville ได้คะแนน imdb สูงถึง เจ็ดจุดแปด คะแนน ส่วน Rotten Tomato ก็ได้ไป เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ในฝั่งของคำวิจารณ์ และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในฝั่งของคนดู สุดท้ายนี้หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหน ผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย และขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ